โอ้เดี๋ยวออกไหน หนูยามนี่คือกันเด้อหนูเด้อ หนูนาหนูยามนี่เด้อ
เดี๋ยวมองกล้องนิดด้วยเอาผมจะถ่ายลง YouTube นะผมมีช่อง YouTube ผมเนี่ย มันตุ้ยตุ้ยเลย
ว่ากำลังพอดีๆเลย
อืม
กำลังงาม
นี่แหละรุ่นนี้แหละกำลังกินเนาะใหญ่หลายก็ไม่อร่อยเนี่ยหวานจ้อยเลยเดี๋ยวนี้นะ ป๋า ป๋า
นะ
ป๋า
มาอะไร
อันนี้ สองสองตัวหกสิบ
เอาทำอะไรกิน เอามาจากไหน
ก็เด็กน้อยมันไปตกมาเลยซื้อ
สองตัวหกสิบ
เนี่ยนี่หกสิบบาท
จะเอาไปไหนนะ
ก็ของพี่ของพี่เกียรติดาของพี่เขานี่ดา
ก็นั่นเลยทำอะไรกินกัน
แล้วหนูว่าจะคิดไปโน่ทำ
จัด
จะเอาไปบ้าน
ทำเลย
พี่เกียรติจะอยากต้มอยู่แต่ว่าไม่มีใครต้มให้ไม่มีเครื่องมีอะไรไงเลย
เอามาให้ไปซื้อเบียร์นะ
นะ
ไม่ให้ตังค์มานะ
นะ
มาให้ไปซื้อเบียร์
ไอ้ไอ้พี่เดียวหมอ
อย่างอ้วนมันตุ้ยเลยดิ
ไอ้ซื้อโรเช
<laughs> ดูดิ
ไอ้ซูชิ ลึงหลายลึงหลายสนิทหลายเรียกไอ้เลยเลยไอ้ซูชิ
ก็มันกินเนี่ยฉันซื้อหรอกซื้อเบียร์นี่
ไปเถอะ
แล้วเอาไว้นี่แล้วพี่ก็เอาไปเดี๋ยว
ครับครับ
เอาไว้นานรถพี่
ครับ นี่ร้านเนี้ยนะบูธนี่นะ
ก็เนี่ยตรงนี้ใช่ไหมก็ทำขนาดเรื่องขายน้ำมันน่ะ
ว่านลาบเงินลาบทอง พี่พี่ก็สัมภาษณ์สักหน่อยนะครับสัมภาษณ์หน่อยว่า
นะ
ปลาเนี่ยมัน มีคุณประโยชน์อย่างไร
คุณเจ้าของปลาเหรอ โอ้
วิธีทำปลาก็ได้เอา
หนึ่งในคุณค่าของสารอาหารช่วยในการเรื่องของ เรื่องของเพิ่มรอยหยักในสมองบำรุงร่างกายและได้ความฉลาด กินปลาไม่น่าโง่หรือว่าไม่เสีย ไม่เสียคนหลอกคนลวงฉลาดขึ้นเยอะได้พลังงาน ได้ความคิดดีๆสมองใส <laughs> เออ ประมาณนั้นเหรอวะประมาณนั้นเหรอวะ ใช่ไหม
เอาสักห้านาทีพอ
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยว อันนี้เลิกงานแล้วเด้อครับถึงทำครับ เลิกงานแล้วครับ เลิกงานออกกะเช้าครับออกกะเช้า ทำงาน สวยไหมสวยไหมวัน พอแล้วพี่ไม่ต้องทุบหลายดอก หัวมันเละหลายไม่ได้